ยายชื่อนาง เดี่ยน นินขาว เสียชีวิตเมื่อ อายุ77ปี มีอาชีพทำนาทำไร่ รับจ้างเก็บหอยปูปลาทำอาหาร ยายมีลูก6คนลูกคนโตของยายเป็นแม่ของลูก ผู้เขียนเรื่องราว เมื่อยายแยกทางกับตายายก็มาอยู่บ้านลูกคนโต ยายมาช่วยเลี้ยงหลานช่วยขายของ ยายเป็นคนกินเหล้า เวลากินเหล้าพอกลุ่มกลุ่ม
อ๋อ
ก็จะบ่น
ครับ
จากคนไม่ค่อยพูดก็จะพูดเยอะขึ้น
ครับ
เป็นไง
โอ้
สุรา
ครับสุรา
บางครั้งปากบ่นไปก็ทำงานบ้านไป เพราะยายเป็นคนขยันและสะอาด
อ๋อ
ยายมีที่ดินให้คนเช่าขุดบ่อพลอย ลูกสาวคนที่5จะเป็นผู้ดูแลเก็บเงิน
ครับ
แล้วยายก็โดนโกง
อ๋อ
ลูกสาวของยายไปเบิกเช็คแล้วก็ไม่ยอมเอาเงินให้ยาย ยายไปทวงเงินก็ไม่ยอมให้จึงโกรธลูกคนนี้มากและไม่ยอมพูดด้วยเลย
ครับ
วันหนึ่งยายกินเหล้า แล้วก็เดินหกล้มข้อเท้าหัก
อ๋อ
จากนั้นร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง ก่อนยายจะเสียทานอะไรไม่ได้เลย พอทานเข้าไปก็จะอาเจียนออกมาหมด
ครับ
มีอาการซูบผอมไม่มีแรง ยายพักอยู่ที่บ้านของแม่ก่อนที่ยายจะเสีย แม่ก็จะดับไฟฟ้าในบ้านหมดเลย
โอ้
แล้วจุดเทียน
ครับ
ลูกสาวของยายคนที่สองก็จะสวดมนต์ให้ยายฟังตลอด
อ๋อ
ลูกก็นั่งมองยาย เห็นมือยายปัดไปมาปัดไปปัดมา พอสามเฮือกสุดท้ายก็เสียชีวิต
ครับ
ช่วงที่ยายเสียชีวิต ทุกคนในบ้านจะได้ยินเสียงขวดในครัวล้ม
อ๋อ
เหมือนคนเดินชน
ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงถอดกลอนประตูครัว
อ่า
เพื่อจะออกไปนอกบ้าน
ครับ
เสียงเงียบ เดินไปดูทุกอย่างก็เป็นปกติขวดไม่มีล้ม
ครับ
ประตูไม่ได้เปิดออก คือหลังจากท่านสิ้นแล้วนะ
ครับ
ลูกจะรักและผูกพันกับยายมากเพราะยายเลี้ยงลูกตั้งแต่เกิด ยายเป็นคนช่วยชีวิตลูกเพราะลูกเกิดมาก็ปากแหว่ง เพดานโหว่กินนมไม่ได้
ครับ
ท่านก็หาวิธีช่วยชีวิตคือตัดรูหัวนมให้ใหญ่กว่าปกติ ลูกก็เลยได้กินนม
อ๋อ
ลูกได้ทำศัลยกรรมมา2 ครั้งคือตอนเด็กและตอนโต ตอนเด็กๆลูกจะโดนล้อเลียนตลอดเรื่องพูดไม่ชัด ลูกก็ไม่ชอบเลย บางครั้งก็โกรธคนที่มาล้อเลียน แล้วก็ด่ากลับไปด้วย
โอ้
ลูกเคยมีความคิดว่าทำไมลูกจึงเกิดมาไม่เหมือนคนปกติทั่วๆไป
ครับ
ปัจจุบันนี้ไม่มีความคิดแล้ว ไม่มีความคิดชนิดแล้วเพราะเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา
อืม
รู้แล้วว่ากฎแห่งกรรมมีจริง
ครับ
คำถามคือทำไมมือของยายปัดไปมาและเสียงที่ขวดล้มและเสียงถอดกลอนประตู ยายเป็นคนเดินชนขวดและเปิดประตูใช่หรือไม่ สองตอนที่ลาโลกไปยายไปอยู่ที่ไหนครับปัจจุบันนี้ยายอยู่ที่ไหน
ครับ
ยายกับลูกสาวคนที่ห้าของยายเขาทำกรรมอะไรกันมา
ครับ
ก่อนยายเสียชีวิตทำไมยายทานอาหารไม่ได้อาเจียนหมด ยายกับลูกในอดีตชาติเคยเป็นอะไรกันมาก่อนหรือคะในชาตินี้ถึงรักและผูกพันกัน
ครับ
แล้วก็ยังช่วยชีวิตให้กินนมด้วย บุญที่ลูกได้ทำทุกๆบุญที่วัดพระธรรมกายและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ยาย ยายได้รับหรือเปล่าคะ ยายทำบุญซื้อที่ดินสร้างวัดพระธรรมกายทอดกฐินผ้าป่า หลานๆลูกสาวคนโตของยายสร้างองค์พระให้ยายหนึ่งองค์
ครับ
บุพกรรมในอดีตชาติของลูกลูกทำกรรมอะไรไว้ชาตินี้ถึงเกิดมาปากแหว่ง ต้องทำศัลยกรรมถึง2 ครั้ง คนที่ล้อเลียนลูกลูกก็เคยไปล้อเลียนเขาใช่หรือเปล่าคะ ลูกอยากทราบว่าพ่อจะไปเกิดเป็นหัวหน้าภูมิเทวาอยู่ที่เหมืองพลอย ที่ตำบลตกพรมตอนนี้พ่อยังอยู่ที่ไหนหรือเปล่าคะ ตอนที่ลูกไปเหมืองพลอยเอาบุญไปฝากพ่อพ่อรับรู้หรือเปล่าคะ และบุญที่แม่ทำลูกๆทำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พ่อ รวมทั้งบุญที่ถวายบ้านพร้อมที่ดินที่ตำบลตกพรมพ่อได้รับทุกๆบุญหรือเปล่าคะ นี่ก็เป็นคำถามย่อๆ
ครับ
ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องฝันในฝันที่เป็นตุเป็นตะกัน ยายเดี่ยนนินขาวตาย77ปี ที่ยายเอามือปัดไปปัดมาน่ะ เพราะยายเห็นยมทูต
ว้าว
มารออยู่ แล้วยมทูตนั้นทำท่าจะฉุดไปเลย
ครับ
เลยเอามือปัด
อ๋อ
ยมทูตที่ตัวดำๆผิวดำ
ครับ ครับ
นุ่งหยักรังสีแดงจำได้ไหม
จำได้ครับ
มาจาก ยมโลก
โลกครับ
ท่านตายเพราะว่าหมดอายุไข มีชื่ออยู่ในบัญชีแล้ว พอถึงเวลาก็มาก็ตาย
ครับ
เขาก็มารับตัวไป ที่ได้ยินเสียงชนขวดล้มและเปิดกลอนประตู เพราะยมทูตกำลังพาตัวไป
อ๋อ
แต่ยายนะขัดขืน
โอ้
เลยร้องตะโกนให้ลูกๆหลานๆช่วย
ครับ
แต่ไม่มีใครได้ยินท่านก็พยายามทำให้มันเกิดเสียง
อ๋อ
ชนโน่นชนนี่ จึงได้ยินเสียงดังนั้น
ครับ
ยมทูตสองคนคอยอยู่หน้าบ้าน ที่เขามารับในบ้านนะเพียงคนเดียว
ครับ
ส่วนยายส่วนที่ลูกสวดมนต์ ให้ยายฟังตอนก่อนตายนั่นน่ะยายไม่ได้ยินเสียงสวดมนต์แล้วตอนนั้น
โอ้
เพราะว่าไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะตาย
ครับ
กำลังเตรียมต่อสู้กับยมทูต
ครับ
ปัดไปปัดมานั่นแหละ ตายแล้วก็ไปยมโลก เมื่อพญายมราชให้ตรวจดูบัญชีบุญบาปแล้ว
ครับ
ก็ได้พิพากษาให้ไปถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนในยมโลกก่อน
อ่า ครับ
เพราะกรรมดื่มสุรา
ครับ
แต่ก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษ จากบุญที่ลูกหลานอุทิศไปให้
ครับ
ไม่ฉะนั้นจะต้องไปมหานรก
โอ้
แต่เพราะบุญนั้นจึงฉุดมาแค่ยมโลก เพราะอาจินกรรมที่ดื่มสุรา ที่จะไปมหานรกนั่นนะ
ครับ
ส่วนกรรมอื่นก็มีปาณาติบาต ก็รอคิวอยู่ ภายหลังจากพ้นจากกรรมสุราแล้ว เมื่อไปอยู่ในยมโลก กายท่านไม่ใหญ่โตเท่ากับ ผู้ที่อยู่ในมหานรก
ครับ
แต่ว่าผอม แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ในยมโลกเอากระบวยตักน้ำทองแดง จากหม้อโลหะร้อนๆและก็จับยายนอนหงายอ้าปาก
ครับ
กรอกลงไป
อ๋อ
ขัดขืนก็ไม่ได้ ทุกข์ทรมานมาก ถูกกรอกจนตาย ตายแล้วก็ฟื้น เป็นอย่างนี้นับครั้งไม่ถ้วน
โอ้
ที่ก่อนตายยายรับประทานอาหารไม่ได้อาเจียนทุกครั้ง เพราะกรรมสุราและปาณาติบาตจ้า
ครับ
ยายกับลูกสาวคนที่ห้ามีกรรมกันก็ ในอดีตเป็นกรรมของยายเองนั่นแหละ เคยขโมยและโกงเงินของแม่เขามาก่อนจ้า
อ๋อ
อย่าไปโกรธเขาเลยนึกว่าให้อภัยกันไปแล้วก็แล้วกันไปจะได้จบเวรจบกรรมกัน
ครับ ครับ
ยายกับลูกที่ส่ง Case Study มานะผูกพันและรักกันมากก็เพราะ เคยเกิดเป็นแม่ลูกกันในอดีต
อ๋อ
และช่วยแม่ทำมาหากิน
ครับ
โดย ชอบวางเบ็ดตกปลา บ่อยๆเป็นอาจินกรรม
อ๋อ
เบ็ดก็ไปเกี่ยวปากปลา เวลาปลาดิ้นไปดิ้นมาก็ทำให้ปลานั้นปากแหว่ง
อ๋อ
กรรมนั้นก็เลยส่งผลให้ปากแหว่ง แล้วก็ทำให้ชาตินี้นี่ ดีไม่ดีแล้วก็ อายุจะไม่ยืนถึง75นะลูกนะเพราะกรรมปาณาติบาตมันตามมา แต่ก็มีวิธีแก้ ให้ทำทุกๆบุญ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้สรรพสัตว์ที่เราเคยฆ่าเขา ให้ทำบ่อยๆก็จะทำให้กรรมนั้นบรรเทาเบาบางลงไป แล้วก็บุญพิเศษที่ควรทำคือปล่อยปลาบ่อยๆ ก็จะช่วยได้ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องปฏิบัติธรรม ให้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย บุญปัจจุบันก็จะได้ช่วยให้ยืดอายุต่อไปเนี่ย
ครับ
ได้อีกนะลูกนะ หนักก็เป็นเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดี ส่วนพ่อก็ยังอยู่ที่เดิม และผูกพันอยู่กับที่ตรงนั้น
ครับ
ยังไม่ได้ไปไหน แต่ก็ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้จ้า สภาพก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ก็ยังอยู่ที่ตรงนั้นแหละ กรรมปาณาติบาตตกปลา ได้บางลงไปแล้ว สำหรับลูกที่ส่ง Case Study มานะอันนี้แถม
ครับ
จึงสามารถทำศัลยกรรมตกแต่งได้จ้า
อ๋อ
พอที่ใครๆเขาเห็นแล้วไม่มีอารมณ์จะมาล้อเลียนอีก
ครับ
เพราะกรรมมันบางลง
ครับ
กรรมในอดีต เนื่องจากบุญปัจจุบันที่ทำเอาไว้
ครับ
อีกประการหนึ่งก็มีวจีกรรม คือในอดีตชาติชาติหนึ่ง ชอบพูดคำหยาบ ไม่พูดจาไพเราะ เพราะชาตินั้นน่ะ ไปเกิดในตระกูลที่ยากจน เพราะไม่ได้ทำทานมา
ครับ
หรือทำมาน้อยมากเลยไปเกิดในตระกูลที่ยากจน ต้องหาเช้ากินค่ำ ได้หาผักปลาไปขายในตลาด ซึ่งภาษาในตลาดก็สารพัด
ครับ
ทั้งด่ากันบ้างประชดประชันกันบ้างพูดให้เจ็บใจบ้างอะไรในทำนองนี้
ครับ
โตก็ทำอย่างนั้นบ้างเขาทำไงก็ทำ
อ๋อ
กรรมนั้นก็เลยส่งผลมาร่วมด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาตินี้ต้องพูดคำละเอียดนะลูกนะ คำที่ไพเราะ ที่ตรงที่จริงเนี่ย ได้มีประโยชน์ โดยให้ชักชวนคนมาทำความดีบ่อยๆกรรมนี้ก็จะหมดสิ้นไปนี่ก็เป็น Case Study โดยย่อ